สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นครับอยู่ใน Volvo XC90 นะฮะตัวใหญ่ครับนี่ครับ XC90 นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับทำอะไรบ้างครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะฮะ รถใหม่ป้ายแดงทีเดียวครับ โอเคครับ มันคือจอวิเศษครับ Android กับงาน Custom Build ที่สวยที่สุดเลยนะครับ เนี่ยลงตัวสวยงามทีเดียวฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ก็กดวิดีโอเล่นไฟเพลงไฟหนังได้ครับ ตั้งเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะฮะ โอเคทางนี้ยังมีในระบบ ฟังเพลงออนไลน์ฮะเจ้าเก่าครับจุกครับ ปล่อยให้ฟังจุกไปที่ Google Map ได้เลยนะครับ
Running to, 'cause I'll never be
ครับผม Google Map ครับ
untrue.
โหลดแอปเพิ่มเรียกว่า Play Store ครับ
Let's stay together, loving you whether,
YouTube
times are good or bad, happy or sad.
ไปดูไฮไลท์ในวันนี้ครับ ที่ว่า 3D HD HD ติ๊กไปซ้ายครับ ภาพสลับด้านซ้ายนี่ครับ ติ๊กไปขวาครับ ภาพสลับด้านขวานี่ครับ มั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ถ้าเกิดผมถอยหลังนะฮะ ไม่พอครับ ติ๊กซ้ายทีครับ ติ๊กขวาทีครับ มั่นใจแล้วค่อยถอยครับ โอเคครับ ถ้าที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้ฮะสามารถติดต่อให้ผมครับต้น เราทำได้ทุกรุ่นครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ